สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็กดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธียกเลิกผูกบัญชีกรุงไทย มาดูกันเลยค่ะ ว่าทำยังไงสำหรับผู้ที่ผูกบัญชีกรุงไทยไว้ในแอปเป๋าตังแล้วก็นึกอยากจะยกเลิกหรือว่าไม่อยากใช้แล้วนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ ด้วยการเข้าไปที่แอปเป๋าตังเลย จากนั้นเข้ารหัสพินแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ให้เราเลือกที่บัญชีกรุงไทยได้เลยค่ะ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็จะมาที่หน้านี้เห็นไหมคะ เราจะเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ที่ฝ้ายผูกไว้ผูกไว้ทั้งบัญชี G Wallet ผูกไว้ทั้งบัญชีกรุงไทยด้วย เพราะฉะนั้นฝ้ายจะยกเลิกบัญชีกรุงไทยที่ผูกเอาไว้นะคะ ด้วยการกดที่ยกเลิกการผูกบัญชีตรงนี้ได้เลยค่ะ กดขึ้นมาได้เลยนะ เสร็จแล้วก็กดเอากดไปเลยเขาถามว่าคุณต้องการยกเลิกการผูกบัญชีใช่หรือไม่คำตอบคือใช่กดยกเลิกไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เราลองเข้าไปดูนะคะว่าที่เรายกเลิกไปเนี่ยยกเลิกไปจริงๆหรือเปล่า กดเข้าไปดูที่เครื่องหมายฟันเฟืองตรงนี้นะคะ ไปที่การตั้งค่านะ เสร็จแล้วก็มาดูค่ะ เห็นไหมคะ ออกไปแล้วไม่มีแล้วค่ะสำหรับกรุงไทยที่เมื่อตะกี้มีอยู่มีเฉพาะ G Wallet อันเดียวแล้วนะคะ เรียบร้อยง่ายมากค่ะ กดแค่ไม่กี่คลิกก็สำเร็จแล้วละค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าวันดีคืนดี เรานึกอยากจะใช้ขึ้นมาอีกค่ะ ก็สามารถมาผูกบัญชีได้เหมือนเดิมเลย หรือยกเลิกไปเสร็จปุ๊บ แล้วหนึ่งนาทีต่อมาจะมาผูกอีกก็สามารถทำได้ค่ะ ก็เข้ามาที่ที่เดิมนะคะ เข้าแอปมาปุ๊บหน้าแรกของแอปก็เลือกที่บัญชีกรุงไทยค่ะ แล้วก็เลือกเลยค่ะว่าเราจะยืนยันตัวตนหรือว่าผูกบัญชีกรุงไทยด้วยวิธีไหนทำได้สองแบบ แบบแรกคือใช้ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของกรุงไทย Next มาใช้นะคะ หรือว่าการที่เราจะได้ชื่อผู้ใช้และ password ตรงนี้มาเนี่ย รหัสผ่านตรงนี้มาเนี่ย มาจากการที่เราไปลงทะเบียนทางกรุงไทย Net Banking ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ไปดาวน์โหลดแอปกรุงไทยมาใช้ก็ใช้ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านชุดเดียวกันนะคะ ใช้ได้ทั้งกรุงไทย Net Bank แล้วก็กรุงไทย Next ด้วยค่ะ ใช้ได้ทั้งเว็บและทั้งแอปนะ เสร็จแล้วถ้าเรามีบัตร เอ ที เอ็ม เราก็สามารถที่จะ เลือกวิธีนี้ได้ค่ะ กดมาที่ เอ ที เอ็ม ได้เลยอะลองกดมาที่ เอ ที เอ็ม ดูเห็นไหมคะ ก็จะมีข้อมูลบัตร เอ ที เอ็ม ให้เรากรอกเข้าไปนะคะ เลขหน้าบัตร เอ ที เอ็ม รหัสบัตร เอ ที เอ็ม เลขบัตรประชาชน แล้วก็วันเดือนปีเกิดเท่านั้นเอง ก็ถ้ากรอกทุกอย่างครบถ้วนก็กดตกลงด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เมื่อเราเข้าไปดูในแอปเป๋าตังเราก็จะพบว่าบัญชีของเราก็จะผูกกลับมาเหมือนเดิมแล้วนั่นเองค่ะ ไม่ยากนะคะ ลองทำตามคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้ได้ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่องเอาไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ